กราบโลงอาลัย ตู่นันทิดา เพลงชนทิดา กราบโลง อาลัยเอ๋ชนม์สวัสดิ์ ครอบครัวสุดเศร้าร่วมงาน วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศงานพิธีรดน้ำและสวดพระอภิธรรมศพ นายชนม์สวัสดิ์อัศวเหม อดีตนายกอบจ.สมุทรปราการ และแกนนำกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้า ที่บ้านขาวริมอ่าวเจ้าพระยา ตำบลปากน้ำ จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเต็มไปด้วยความโศกเศร้า โดยมีนายวัฒนาอัศวเหม บิดา และจันแรมอัศวเหม มารดา ครอบครัว และญาติพี่น้องร่วมแสดงความอาลัย ทั้งนี้เพลงชนทิดาอัศวเหม ลูกสาวของเอ๋ชนม์สวัสดิ์ พร้อมด้วยคุณตู่นันทิดาแก้วบัวสาย ได้นำพวงมาลัยวางไว้บนโลงศพ และยกมือกราบที่โลงด้วยความอาลัย จากนั้นผู้ร่วมงานได้พร้อมใจกันกราบลาเป็นครั้งสุดท้าย สำหรับกำหนดการก็มีดังนี้ค่ะ วันเสาร์ที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิการดน้ำศพ เวลา สิบเก้านาฬิกาสวดพระอภิธรรม ส่วนวันอาทิตย์ที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก งดสวดพระอภิธรรม เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ส่วนวันจันทร์ที่ สาม เมษายน จนถึงวันเสาร์ที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกา สวดพระอภิธรรม และจะมีการสวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศลทุกวันอังคาร จนกว่าจะกำหนดพิธีฌาปนกิจศพค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ